โมสูดลมหายใจแล้วก็ไปนู่นไปนี่ไปหมดเลยโอ้ยทำไมมันทรมานจริงๆนะไอ้เราก็อยากจะสงบมันไม่ยอมสงบ สูดลมหายใจลึกเท่าไหร่ก็มันก็แป๊บเดียวก็ออกปึ๊ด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 เลยฮะ นั่นน่ะเป็นเรื่องนี้แบบลักษณะเงี้ยถึงตอนอาตมาบวชใหม่ๆก็ไปภาวนาอย่างเงี้ยแต่ช่วงอาตมามันโชคดีอย่างหนึ่งนะ อาตมาภาวนาไม่สงบมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นในจิต ในจิตเราเลยบอกว่าภาวนาอย่างนี้ไม่สงบดอก ต้องภาวนาอย่างนี้ถึงจะสงบเหมือนกัน มันบอกนะบอกวิธีด้วยนะ บอกภาวนาอย่างนี้ถึงจะสงบแล้วทำยังไงโยมอาตมาก็สูดลมหายใจเข้าไปพูด ลงไปถึงปล่อยแล้วก็โทก็ลงอีกพุทลงไปอีกโทก็ลงไปอีกลงไปถึงแค่ลิ้นปี่เท่านั้นเองโยมฮะมันมีความรู้สึกเหมือนน้ำเย็นนะฮะ เหมือนน้ำเย็นแก้วหนึ่งฮะเย็นมากลงไปในกระเพาะเราเลยปื๊ดลงไปนู่น มันลงไปทะลวงไปหมดเลยนู่นไปถึงกระเพาะน้อยเรา ตอนนี้เลยไปถึงกระเพาะน้อยเรานะไอ้ความรู้สึกตรงนั้นมันก็ยังอยู่นะ อยู่เลยนิ่งเลยนะรู้สึกนะแต่ไม่มีน้ำเย็นแต่รู้อยู่แต่ไม่ไปไหน การรู้อยู่ตรงนี้ก็อยู่ไปเรื่อย การอยู่ตั้งแต่5 นาทีถึง10 นาทีมันจะอยู่ตลอดตลอดทั้งเดือนนะฮะตลอดทั้งเดือนเนี่ยถามว่ารู้อย่างอะไรรู้อย่างอื่นไหมไม่รู้แต่รู้อยู่ตรงนี้ถามว่ารู้กายไหม ไม่เกี่ยวกับกายเพราะดูกายก็ไม่เห็นดอก ผู้รู้ตรงนี้ไม่มีกายไม่มีตับไตไตพุงมันรู้อยู่ของมันเอง รู้อยู่กับความว่างแต่ปรุงแต่งไม่ได้ในจิตตรงนี้แหละสำคัญที่สุดในญาติโยมเคยเจอไหมเคยเจอถ้าใครเคยเจอจิตตรงนี้จะเข้าใจคำเดียวกันหมดเลยนะ ถ้าใครเจอจะพูดคำเดียวว่าทำไมถึงกิเลสไม่มีร่างกายไม่มีความโลภความโกรธของหลงไม่มีมันเกิดขึ้นได้อย่างไรในใจเราทั้งไม่ได้ภาวนาเลยนะเพราะตอนเกิดไม่ได้ภาวนาตอนภาวนาก็ไม่เกิด ถ้างั้นท่านญาติโยมคนไหนเกิดตรงนั้นน่ะ เกิดแป๊บเดียว2 นาทีโยมจะจำแม่นเลยนะไม่ลืมนั้นจิตจริงมันต้องเกิดเองพอเราปรุงแต่งให้เกิดไม่ได้มันต้องหยุดแล้วถึงจะเกิด นี่ลักษณะจิตมันเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเราก็พยายามทำจิตของเราให้ตรงนี้ให้ได้ทำไม่ได้ทำได้ไหมอาตมาคิดว่าไม่มีมนุษย์ไหนทำไม่ได้หรอกทำได้ทุกคน